ทำดีแล้วสู้ต่อไปนะครับ อนาคตอย่ายอมแพ้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก็ขอให้มอง
เป็นบทเรียน
เป็นบทเรียน ถ้าเรื่องที่ดีก็ให้ enjoy กับมัน แล้วก็ don't take it for granted ครับ
อย่านอนดึกได้ไหมอ่ะ <laughs> ชอบนอนดึกอ่ะนอนดึกมากค่ะนอนเกือบตีหนึ่งคือถ้ายิ่งไม่ถ่ายละครนี่คือตีสองตีสามแบบได้เลยอะไรเงี้ยเพราะเขาก็บอกว่าจริงๆการนอนหลับเยอะๆมันเป็น ที่เพียงพอแล้วก็คือไม่ใช่แบบดีเลย์จนเกินไปอะไรเงี้ย
มีเวลานอนที่แน่นอนเนาะ
ใช่ใช่ใช่จะเป็นเรื่องที่ดีมากอย่านอนดึก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนุ่นนะคะ
จอสนะครับ
ก็ไม่ได้เปลี่ยนมากนะคะแต่นุ่นรู้สึกว่าตัวเองมีเวลามากขึ้นเพราะว่าการรับงานอ่ะ คือรับละครทีละเรื่องคืออย่างสมมุติบางเรื่องเดี๋ยวนี้คือการถ่ายมันอาจจะแบบ อาจจะใช้เวลาใช่ไหมคะช่วงที่เราว่างๆอะไรเงี้ยไม่ได้ถ่ายแล้วก็เนี่ยค่ะก็ได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่ไม่เคยได้ทำ
หลังจาก ปิดกล้องก็ว่างครับ ก็มีเวลาออกกำลังกายมากขึ้น แล้วก็เดี๋ยวตัวจอสเองจะไปผ่าตัด ใส่เลนส์เสริมเข้าไปในตาครับ เพราะว่า
อ๋อใช่เขาใส่ตาสั้นมาก
สายตาสั้นมากก็เลยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะเข้าไปนี่แล้ว แล้วก็จะอาจจะต้องใช้เวลา
อืม
พักรักษาตัวประมาณเดือนหนึ่งครับ ก็ คงโฟกัสเรื่องนั้นก่อนก็คงอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรออกกำลังกายก็ไม่ได้
รักษาเนื้อรักษาตัว
หมอไม่ให้ออกกำลังกายเดือนนึงผมเครียดมากเลย
อืม
ก็ต้องไปหาวิธีที่ให้ได้ขยับตัวให้ได้แหละครับ คงดื้อแหละ
อืม
ไม่อยู่เฉยๆแน่นอน ก็
อย่าดื้อเยอะนะ
ก็กลัวเหมือนกัน ของผมจะไม่ใช่เลสิกครับ ผมจะเป็นใช่เป็นเลนส์เสริมเข้าไปหลังม่านตาเพราะงั้นืคือกีฬาที่ผมชอบที่เป็นกีฬาที่
ใส่เลนส์ป่ะ อ ม
physical ที่มีโอกาสที่จะมีการกระแทกก็ต้องงดไปก่อนเลย แล้วก็เดี๋ยวต้องไปคุยกับคุณหมอว่าเราเล่นอะไรมากน้อยได้แค่ไหน มันเป็นไลฟ์สไตล์ของผมไปแล้วครับ ผมรู้สึกว่ามันทำให้ คือ ด้วยว่า background เราโตมาเป็นนักกีฬา เราก็เลยชอบ แล้วก็ เราก็มีเป้าหมายของเราในฐานะนักกีฬา ผมอยากกลับมาเล่นบาสเพราะไม่ได้ต่อยมวยแล้วก็เลยอยากกลับมาเล่นบาสก็เลยอยากจะกลับไป dunk ให้ได้ happy ทุกอย่าง
happy ทุกอย่างเป็นคนแบบไม่ค่อยมีอะไรในแง่ลบเยอะ มันก็เลย ไม่ได้รู้สึกว่าที่ผ่านมาเรามีอะไรแย่ๆมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทุกอย่างเราก็แบบใช้ชีวิตด้านบวกหมด ไม่ว่าจะคิดบวกหรือสมมติถ้านุ่นเสพข่าวอะไรสักข่าวหนึ่งอะนุ่นมีสองด้านเสมอ นุ่นจะไม่ได้เชื่อว่าแบบเสนอข่าวแบบนี้นะอะไรเงี้ยก็เลยต้องแบบใช้ skill ของความเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยมาวิเคราะห์ เนี่ยก็จะมาวิเคราะห์กับเพื่อนๆเนี่ยมันก็สนุกดีนะถูกบ้างผิดบ้างไม่เป็นไรแต่ว่าเอ้ยพี่ว่าเป็นอะไรยังไงอันนี้เป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
คือผมไม่เป็นคนไม่ค่อยซีเรียสเรื่องความสุขอะครับผมรู้สึกว่าความสุขกับความทุกข์มันเป็นแค่หนึ่งในอารมณ์ที่มาแล้วก็ไป สำหรับผมความสุขจริงๆคือการที่เราสร้างเป้าหมายไว้แล้วเราพยายามทำงานแล้วก็พุ่งสู่เป้าหมายนั้น คือสมมุติว่าผมมีโกมีสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วตื่นมาวันนี้ผมไม่มีความสุขด้วยว่าเรื่องอาจจะเป็นเรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ผมก็ยังทำสิ่งเดิมอยู่ดีที่ผมควรจะทำเพราะว่าเรามีหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบ
ถูกต้อง อืม
แล้วเรามี ชีวิตหรือว่า แบบภาพที่เราวาดไว้ในอนาคตนะครับซึ่งถ้าผมจะไล่แต่ไล่เขาเรียกอะไร chase ความสุข chase happiness อะไรเงี้ยครับ ผมรู้สึกว่ามันแค่ มันไม่ work อะสุดท้ายแล้วคือความสุขมันเป็นแค่สิ่งที่มาเป็น icing on the cake เฉยๆ
เขาบอกว่ามันมีคำคำหนึ่งเขาบอกว่า อย่ามีความสุขมากเกินไปเพราะฉะนั้นถึงบอกว่ามัน จะสุขจะทุกข์จะมีปัญหาบ้างเป็นเรื่องธรรมดามากๆของคนเราทุกคนนะคะ
ของมนุษย์ อีกอย่างหนึ่งก็คือพี่ที่พี่นุ่นบอกก็คือพี่นุ่น enjoy กับทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือก็ไม่ดีผมว่ามันเป็นเรื่องของ mindset มากกว่าไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะพยายามมองโลกในแง่ดีไว้ก่อน
จริงๆแอบจะต้องแบบอยากให้คนอื่นเป็นคนบอกมากกว่าเพราะว่าบางทีเราก็แบบไม่ได้มองตัวเองเนอะเอาจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือบางครั้งบางอย่างบางทีเราก็ทำอะไรแบบมากเกินไปเล่นแหย่เพื่อนมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยก็รู้นะแต่อันนี้ก็จะรู้ตัวเองว่าเฮ้ยบางทีแบบแกล้งเขาเยอะเกินไปละไม่ได้ละต้องถอยมานิดนึงเนี่ยรู้ตัวเองนะคะ
ผมจะดูเป็นคนเป็นนักกีฬาเป็นคนที่มีวินัยอะไรเพราะว่า background เรามาอย่างนั้นแล้วก็ผมก็ได้เอาไอ้ที่เราโตมาตรงนั้นมาใช้กับ
อืม
งานของเราตอนนี้ก็คือแบบอ่านบทมีรับความรับผิดชอบต่อหน้าที่แล้วก็พอเราโตมาขึ้นเรื่อยๆเราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอ่ะอย่างที่บอกทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ควรจะไปหาความสุขแต่เราควรจะหาเป้าหมายในชีวิตอะไรสักอย่าง แล้วเราก็พยายามเดินพุ่งเข้าหาเป้าหมายนั้นแล้วเดี๋ยวความสุขมันจะมาเองซึ่งตอนนี้ของผมมันก็เป็นเรื่องของการที่เราจะได้สร้างตัวเองแล้วก็ดูแลพ่อกับแม่ อยากจะไม่อยากให้เขาทำงานแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
มันก็เลยทำให้เราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วก็เป็นคน พยายามคิดหา
ดีแล้วดีแล้วใช
พัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยครับ
่ เริ่มปี40 <laughs> พูดแบบปี 40 นี่ขวบเดียวเองอ่ะ
ตอนนั้นผม 1 ขวบ
มันเกินครึ่งชีวิตไปแล้วอ่ะคือเพราะฉะนั้นคือแบบมันผูกพันมันคือชีวิตด้วยค่ะแล้วก็อย่างทุกวันนี้ก็ยังใช้ชีวิตการทำงานก็ยังวงการบันเทิงก็ยังเหมือนเดิมนุ้ก็ยัง สนุกยังรักอาชีพนี้ค่ะแต่ก็คือ นุ่นก็รู้สึกว่านุ่นโชคดีที่แบบ ทุกๆคนผู้ใหญ่ทุกๆท่านยังให้โอกาส แล้วก็แฟนคลับหรือ แฟนละครอะไรเงี้ยคือยังคอยสนับสนุนคอย support เราอยู่ไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศไทยเองหรือต่างชาติด้วยอะ
รู้สึกว่าเป็นคนที่โชคดีมากๆเหมือนกันครับเพราะว่าเราเองก็ไม่เคยคิดว่าจะได้มีโอกาสมาเป็นนักแสดงตั้งแต่แรกผมอยากเป็นนักกีฬาอาชีพ
อยากเป็นกีฬา
ใช่
อยากวางอยากภาพจบเลย
แล้วก็ฝันก็พังไปแล้วก็กลับมาเรียนแล้วก็วันหนึ่งก็มีโอกาสได้มาอยู่ตรงนี้แล้วก็ทุกอย่างก็คือโชคดีอะครับที่มีคนรักเราแล้วก็มีผู้ใหญ่ให้โอกาสเรามีคน
ฝันพัง
เห็นความสามารถในตัวเราในวันที่เราไม่เห็นเลยซะด้วยซ้ำไปแต่วันนี้กล้าพูดได้เต็มปากแล้วว่าเราแบบเป็นมีอาชีพเป็นนักแสดงนะอะไรเงี้ยครับก็ภูมิใจในตัวเองครับรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกอย่างขอบคุณ พระเจ้า universe ทุกอย่างที่คือที่มีเอาแต่สิ่งดีๆมาให้เราอะครับรวมถึงสิ่งที่ไม่ดีด้วยเพราะว่าผมก็มองว่ามันเป็น สิ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้เยอะเลยครับ
แต่ทุกช่วงชีวิตเราก็จะขอบคุณที่ยังมีเงินในบัญชีอยู่ ถูกค่ะ แต่จริงๆก็เหมือนจอร์ดอะคือไม่ได้คิดฝันว่าจะมาเป็นนักแสดง แต่ว่าก็ได้มีโอกาสจับพลัดจับผลูมาเป็นนักแสดง ตอนแรกก็ไม่รู้จักเลย เราก็ติดลบเหมือนกัน มันจะมีคำหนึ่งที่หม่อมน้อยบอก แล้วก็มันเป็นคำอยู่ในละครที่เราเล่น เขาก็บอกว่า กวีอะค่ะ จะแต่งกลอนไม่ได้ ไม่ดีที่สุดถ้า ไม่ได้ซึมซับความเจ็บปวดหรือความรักในนั้นมันก็เหมือนมันรู้ลึกซึ้งแต่ว่าอันนี้คือมันจริงมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามีผู้ใหญ่หลายๆท่านก็จะบอกประสบการณ์เราเนี่ยจะสอนให้เราได้เติบโตแล้วก็เข้าใจในโมเมนต์ของละครต่างๆ มันก็มันเป็นเรื่องที่จริงมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ากวีไม่เจ็บปวดก็ไม่สามารถที่จะเขียนตัวหนังสือออกมาให้รู้สึกเจ็บปวดได้
ตัดสินใจถูกครับ คือผม ไม่คิดถึงเรื่องที่มันผ่านไปแล้วพยายามไม่คิดอยู่แล้วครับเพราะรู้สึกว่าณตอนนี้เรา ภูมิใจแล้วก็ happy กับชีวิตตัวเองมากๆเรามีโอกาสที่จะได้ดูแลตัวเองสร้างเนื้อสร้างตัวและดูแลพ่อแม่ด้วยเพราะว่าอาชีพนี้มันไม่ใช่อาชีพที่ ใครก็จะเข้ามาได้ครับมันต้องผมว่ามันต้องเป็นอาชีพที่มีบุญแล้วก็มีวาสนาพอสมควรเลย
แต่รู้ว่าสิ่งที่ยากมากกว่าตอนกว่าที่เรามีโอกาสไปอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย
ใช่
เราจะทำยังไงที่เราจะได้อยู่พื้นที่เนี้ยให้ได้ไปนานๆ อันนี้คือสิ่งที่ยากใน step ในชีวิตของทุกๆคนเลยอะค่ะ
เพราะว่ามันไม่แน่นอนมากๆใน วงการนี้เพราะว่ามันก็มีคนขึ้นแล้วก็มีคนลงตลอด อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับไม่ take ทุกอย่าง for granted ก็คือแบบไม่อยากให้เสียเปล่าทุกละครทุกซีรีส์ที่ได้นะครับก็ทำให้เต็มที่
อืม คือนุ่นจะบอกเขาตลอดว่าอยากให้เขาตั้งใจในสิ่งที่เขาต้องทำโฟกัสในทุกๆวันที่เขาต้องทำอย่างงานหลักของตอนนี้อ่ะเขาเป็นนักแสดงจอจะต้องทำหน้าที่ของนักแสดงที่เขาได้รับบทให้ดีที่สุดคือนุ่นไม่รู้หรอกว่า feedback จะเป็นยังไงผลตอบรับจะดีไม่ดียังไงแต่ถ้าเราทำเต็มที่แล้วอ่ะนุ่นก็เชื่อว่าทุกๆคนก็จะเห็น
ก็คือเขาสอนผมมาตลอดว่า ไอตัวผลลัพธ์บางทีเราไปควบคุมมันไม่ได้ว่าละครมันจะดังไหมมันอะไรเพราะว่าตอนที่เล่นเรื่องแรกเกมรักเอาคืนครับ
อืม
มันเป็นความรู้สึกที่เฟลมากๆในตอนที่ช่วงแรกๆอ่ะผมทำไม่ได้เลย หมายถึงว่า เรา ยังไม่เก็ตว่าการแสดงที่ดีคืออะไรถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเคยได้ยินแบบในมันเป็นคำพูดของศาสนาคริสต์ที่เขาเคยสอนว่าพระเจ้าอ่ะเขาให้
คืออะไรยังไง
เขาเรียกอะไร challenge เขาให้อุปสรรคของเรามาเพื่อให้เราจะได้แกร่งขึ้น
อืม
มันเพราะว่าเขาต้องการจะ test เราว่าเราเป็นคนที่เก่งคนที่แข็งแกร่งขนาดไหนอะไรประมาณนี้ครับ
ใช่ไงมันก็เหมือนกับถั่วงอกไง
อ๋อ
ถั่วงอ
จำได้แล้วโอ้
ก
ถึงก็คืออะไรถึงก็คือ
อ่า
ถึงก็
อันนี้ของในละคร
อยากรู้เลย
ในละครในละครค่ะ
ครับในซีรีส์ จำได้ปะ
จำได้
ลองพูดเลย
คือถั่วงอกเนี่ยเขาก็ชอบคิดว่าเขาแบกรับอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เคยคิดว่าตอนที่เขาเป็นถั่วเขียวอ่ะเขาถูกกดทับจนไม่ได้เกิดขึ้นมาแต่จริงๆแล้วเนี่ยโลกอะสอนให้เขารู้ว่าเขาพยายามเหมือนดิ้นรนแล้วก็ทำให้เขาอ่ะเหมือนมีความพยายามมากขึ้นในการใช้ชีวิตนี้ประมาณนี้นะ
ประมาณนี้เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีต้องไปดูอีกที
จำได้ไม่หมดใช่ใช่ ซื้อบ้าน อยากซื้อบ้านอยู่ริม lake อยากอยู่ว่าริม lake แบบต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันอาจจะเป็นฝันที่ไกลไกลมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เก็บตังค์ไปเรื่อยๆค่ะก็ยังชอบแบบ
ประเทศอะไรครับมีในใจไหม
อยากสวิต
ทะเลที่สวิต
ใช่ใช่ Lake ลูกาโนจริงๆก็รักเมืองไทยมากๆอาหารไทยคือเป็นอาหารที่แบบมันง่ายมากสำหรับเราอะไรเงี้ยไปที่อื่นมันค่าครองชีพแพงด้วยถึงบอกไงว่าจริงๆมันก็เป็นความฝันลมๆแรงๆอ่ะซึ่งมันยากเพราะจริงๆก็เป็นคนชอบ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นคนชอบเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆด้วย เวลาไปเที่ยวแต่ถ้าแบบบั้นปลายชีวิตจริงๆอะไรเงี้ยคือแบบอายุสักแบบ60หรืออะไรเงี้ยถ้าเรามีสักหลังนึงได้ไปอยู่ในอากาศดีๆคุณภาพชีวิตดีๆอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็อาจจะดี
อยากจะเก็บ สร้างตัวไปเรื่อยๆครับเก็บเงินแล้วก็ อยากจะ retire พ่อแม่ ให้ได้ครับพ่อแม่
อืม
ผมเขาอายุเยอะแล้วแล้วเขาก็ยังทำงานอยู่ ก็อยากให้เขามีชีวิตที่ อย่างน้อยคือไม่ต้องเหนื่อย อยากให้เขาแบบอยู่บ้านสบายๆแบบคือพ่อแม่ผมเขาไม่ได้ขออะไรเยอะอยู่แล้วอะครับเขาเป็นคนใช้ชีวิตง่ายๆ
อืม
ก็ไม่อยากให้เขาทำงานแค่นั้นเองแล้วก็ในอนาคตเนี่ยณตอนนี้ในเป้าหมายของเราคืออยากจะเป็นนักแสดงที่มีคุณภาพแล้วก็ ผลิตผลงานที่ดีออกมาเรื่อยๆ เพราะว่าตอนนี้ก็พอเริ่มเก็ตแล้วว่าการแสดงมันเป็นยังไงอะไรเนี่ยมันก็สนุกใช่ครับใช่
สนุกเนอะ สนุกนะมันเป็นอาชีพที่แบบมีเสน่ห์มากๆใช่
มันแล้วก็ในอนาคต 5 ถึง 10 ปีอะไรก็อยากมี10 ปีก็อยากมีครอบครัวแหละครับแต่ผู้ชายอ่ะเราไม่ต้องรีบก็ได้ ผมโตขึ้นน่ะrelationship หรือความสัมพันธ์ที่มีอะครับมันก็เราก็ต้องคิดถึงเรื่องอนาคตของผู้หญิงด้วยถ้าเราจะไปคบกับเขาโดยหวังอะไรเราต้องอย่างน้อยคือเราต้องจริงใจกับเขาผมก็รู้สึกว่าถ้าผมมีความสัมพันธ์หรือมีแฟนอะไรเงี้ยผมก็ต้องดูแลเขาด้วยผมก็ต้องคิดถึงเรื่องอนาคตของกับเขาด้วยก็เลยรู้สึกว่ามันยังไม่พร้อมที่จะดูแลเขาจริงๆ
อืม
ก็เลยเรายังไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้ครับ
คนอาจจะมีโกของตัวเองแล้วก็จะมีเวลาของตัวเองแล้วก็มีสิ่งที่ตัวเองเลือกอยู่แล้วเพราะว่าสิ่งที่เราชอบไม่ได้หมายความว่าเขาจะชอบ เพราะฉะนั้นเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกและอย่างจอร์จเองนุ่นไม่ห่วงเลยเพราะเขาค่อนข้างมีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากๆอะไรเงี้ยเขาก็ต้องการให้คนที่เขาเลือกจริงๆแบบมั่นคงไปกับเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
คือผมก็ต้องพร้อมก่อนตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมยังไม่พร้อมอะไรนะ
ใครนะ อ๋อ เรื่องนี้นะคะรับบทเป็นมีนาค่ะก็จะเป็นสาวไอทีที่แบบทำงานอยู่กับคอมพิวเตอร์พูดคุยรับโทรศัพท์อะไรเงี้ยใดๆแต่รู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตพอรู้สึกว่าแบบเหมือน หรือชีวิตเราต้องการ การพูดคุยกับคนจริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็น มีนาเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวที่ไม่มีครอบครัวพ่อแม่กับดาวหมดแล้ว เขาก็เลยรู้สึกว่าแบบ เอ๊ะหรือฉันควรจะไปทำอาชีพอื่น แต่เขาจะมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อเอิง รับบทโดยดาวโอเกะนะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่าการที่เรามาทำงานเป็นไรเดอร์ Happy Move เนี่ยค่ะ มันจะทำให้มีโอกาสได้เจอคน แล้วมันจะทำให้ชีวิตเราแบบมีสีสัน มี
ไปเจอคนนู้นคนนี้
ได้ยิ้มบ้างได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหงาค่ะ คือมันจะมี moment ที่เวลาเราอยู่บ้านเนี้ยที่แบบ กินข้าวคนเดียว ดูทีวีคนเดียว ฝนตกทำไรเอาก็มองนั่งมองฝนไปอย่างเงี้ย มันก็ จะปฏิเสธว่าไม่เหงาก็ไม่ได้ มันก็คือเหงาแหละ มันอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานกัน แล้วก็สนุก การทำงานทุกอย่างราบรื่นดี ก็ไม่ต้องมีการเริ่มนับหนึ่งใหม่ ทุกอย่างก็คือเจอกันก็คลิกกันได้เลย ถ่ายละครในซีนยาวๆทำอะไรก็คือแบบ support กันซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยค่ะ
ถามว่าเป็นประสบการณ์อะไรไหมก็หมายถึงว่ามันเขาเป็นนักแสดงที่เก่งมากอยู่แล้วครับแล้วก็เป็นก้อน energy ที่แบบว่ามีเป็นพลังงานบวกที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็คือทำให้คนแบบยิ้มแล้วก็มีความสุขได้อะไรเงี้ยครับซึ่งอันเนี้ยผมว่ามันเป็น
แต่รู้
สิ่งหนึ่งใน character ของพี่นุ่นที่ตรงกับ character ของมีนามากๆก็คือแบบอยู่ใครอยู่ด้วยก็จะมีความสุข เอ็นดูน่ารัก ส่วนผมเองที่พอได้มากลับมาร่วมงานกันคือเราก็คิดอยากจะร่วมงานกับเขาอยู่แล้วเคยบอกไว้แล้วว่าขอไปเก็บเวลขอไปเก็บประสบการณ์เพิ่มนิดนึงนะเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ถ้ามีโอกาส เราก็เป็นอย่างที่คิดอะครับก็คือจูนกันติดเลยไม่มีซีนไหนที่ไม่สนุกแล้วก็ไม่มีความสุขเลยครับใช่เหมือนตอนเรื่องเกมรักก็คืนอะผมกับพี่นุ่นก็ เราก็คุยกันว่าพี่นุ่นก็บอกผมว่าไม่ต้องคาดหวังอะไรเยอะอยู่ทำเต็มที่แค่นั้นก็
อืม
เราณตอนนั้นคือถามว่าเรา ภูมิใจ happy กับผลงานที่ตัวเองการแสดงตัวเองไม่ครับก็ถ้าเลือกได้ก็อยากจะกลับไปแก้เหมือนกันแหละเพราะว่าตอนนั้นเราใหม่มากแล้วเรารู้ว่ามันมีหลายซีนที่เราทำได้ไม่ดีเพราะว่าเราเกรงแล้วเรากดดันตัวเอง แต่พี่นุ่นก็บอกว่ามันผ่านไปแล้วมันก็เป็นประสบการณ์สอนเราไปเราแค่ภูมิใจกับมันที่เราผ่านมันได้
ก่อนที่จะถ่ายทำจริงๆอะค่ะก็คือได้เวิร์กช็อปกัน ก็มีเวิร์กช็อปกันครั้งหนึ่ง ก็จะพอเข้าใจเนอะมันก็เหมือนแบบเอ๊ะตัวมีนาเป็นคนยังไงเป็น
ครับ
โตมายังไงทำไมเขาถึงเป็นคนแบบ ยิ้มยิ้มทำไมเขาถึงเป็นนี้ก็ต้องมองไปถึงแบบ background ชีวิตเขาเงี้ยซึ่งเราอ่ะไม่ได้ผ่านชีวิตช่วงนั้นในกองถ่ายถูกไหมคะในบทมันไม่มีฉะนั้นนุ่นจะเป็นคนที่ชอบคิดเป็นภาพมโนเราชอบมโน <laughs> คิดว่าเป็นภาพเคยอยู่กับพ่อแม่ มันมีความสุขแค่ไหนเขาถึงหล่อเลี้ยง ตัวมีนามาได้เป็นคนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยาก แค่เรารู้สึกเป็นตัวละครอะไรเงี้ยมันก็โอเคแล้ว
ไม่ยากครับเพราะว่า ตัวทันมันจะมีความคล้ายผมอย่างหนึ่งก็คือแบบเราอยากได้ใครสักคนที่เขายอมรับเราแล้วก็ภูมิใจในตัวเราอะครับซึ่งตัวทันเนี่ยเป็นคนที่เขาจะเรียกร้องน้อยเขาจะรู้สึกน้อยกว่าหน่อยหรือว่า เพราะว่าผมตอนเด็กๆก็มีความรู้สึกว่าเวลาเราออกเล่นกีฬาเราก็จะมีโค้ช ที่เราอยากจะแบบเราตั้งใจซ้อมมากอยากให้เขาชมเราอะไรเงี้ยฮะทันก็จะเทียบเคียงได้ว่าแบบบางทีแบบเขาก็อยากได้คนแบบคือเขาไม่ได้โหยหาหรอกแต่ผมรู้เลยว่าถ้ามีคนเข้าใจเขา มา ตบหลังเขาแล้วเราให้กำลังใจเขามันจะมีค่าสำหรับเขามากๆเลยครับเพราะว่าอันนั้นคือผมว่าเป็นสิ่งที่ทันเขาขาดแล้วผมเองก็ตอนเด็กๆก็ขาดเหมือนกัน
อืม
comedy ครับ comedy อยู่แล้วเพราะว่าสำหรับผมคือมันเป็นเรื่องของจังหวะ
อืม
ใช่ไหมฮะ comedy เรื่องของจังหวะมันต้องคมมันต้องชัดรวมถึงมุกต่างๆที่บางครั้งคนเขียนเขาเขียนมาแล้วแต่เราไม่ get <laughs> เราก็ต้องทำความเข้าใจ
แล้วมันคือทีมเวิร์คค่ะมันคือทีมเวิร์คแล้วก็
เราก็ต้องเข้าใจครับ
ถ้าผิดแล้วเริ่มใหม่
ใช่
<laughs> เริ่มใหม่
โรแมนติกมันก็แค่แบบมันไม่เหมือนกันนะครับบางทีมุกอ่ะเพราะว่าการที่เราสมมติว่า ในซีรีส์เราต้องขำมันเนี่ยครับ
ยากค่ะแต่ว่าก็เคยเล่นมาแบบอย่างเส้นตายสลายโซนนั่นก็คือเป็น comedy ก็อีกแบบหนึ่งซิทคอมก็จะแบบหนึ่งบุญรักนักข่าวก็อีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยคือมันไม่มีสูตรไหนที่มันเป็นสูตรสำเร็จทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะแต่มันอยู่ที่ว่ามวลรวมของซีรีส์เรื่องนี้เขาต้องการแบบไหนคือเราก็พร้อมที่จะปรับไปด้วยกันเนี่ยค่ะในทุกๆคนเลยค่ะ คือ ถ้าโรแมนติกสำหรับนุ่นน่ะนุ่นรู้สึกว่ามันเป็น ซีนที่ เหมือนปลอบกันเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นมันก็เป็นความโรแมนติกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าโห อยากอยู่กับคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าถามว่ามีไหมก็บอกว่ามีแน่นอนครับแต่ว่าในเรื่องของสเกลเนี่ยผมก็แล้วแต่ผมว่าแล้วแต่คนว่าคนมองอันเรื่องไหนฟินเรื่องไหนไม่ฟินอะไรเงี้ยครับแต่ว่าสิ่งที่ผมรู้สึกได้เลยคือมาเล่นกันครั้งที่สองคือ ความเข้าใจของตัวละครอ่ะมันเป็นเรื่องของคนเหงาสองคนที่เหมือนจะ มีอะไรแตกต่างกันแต่คือเขาดันมาเข้าใจกัน พอแล้วพอได้เล่นเองปุ๊บอะมันก็รู้สึกมันเวลาเราอินกับซีนนั้นจริงๆมีสมาธิกับมันจริงๆอะครับคือมันผมว่ามันเป็นความรู้สึกที่ในฐานะนักแสดงมันดีมากๆครับ
จะไปเจอ โลกของพวกเราที่เรารู้สึกว่า มันอาจจะเกิดขึ้นได้ในชีวิตจริงนะในชีวิตจริงที่อย่างของเขาเองเขาไปเจอในโลกที่แบบครอบครัวที่สมบูรณ์ดูเหมือนสมบูรณ์แบบอย่างเงี้ย มีเงินมีอะไรเงี้ยแต่ว่า มันขาดอะไรไปอ่ะคือแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแต่ว่าพอมาวัดเรื่องของตรงนี้ดูแล้วอะไรเงี้ย ก็เชื่อว่าหลายคนมีความรู้สึกแบบนี้หลายคนมีความรู้สึกแบบนี้ แล้วก็แต่ถ้าเรามีคนที่เราเข้าใจ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเพื่อนร่วมงานเป็นใครสักคนหนึ่งที่แบบ คอยอยู่ข้างๆแล้วคอยแบบ ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นอะไรเงี้ยมันจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆและอยากให้ทุกๆคนเจอคนแบบนั้น
ก็เป็นประเด็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ ผมว่าจะทำให้คนดูเนี่ยได้เข้าใจได้กลับมาย้อนดูตัวเอง แล้วก็เช็ค ตัวเองเช็คคนข้างๆเพื่อนแฟนแล้วก็คนในครอบครัวครับเพราะว่าเรื่องนี้มันจะสอนอะไรหลายๆอย่างแล้วก็จะทำให้คนดูได้คิดแล้วก็ผมเชื่อเลยว่าคงจะได้ทำให้เขาเนี่ยกลับไปคุยแล้วก็เคลียร์กับคนที่เขาอาจจะแบบคิดว่าไม่มีอะไรหรือว่าเขาอยากจะคุยกับใครสักคนหนึ่งนะครับมันจะเป็นเรื่องของอย่างที่บอกก็คือโคตรเหงาเราสองคน มันจะทำให้ตอนแรกเรามัวทำไมเราถึงเหงาเข้าไปดูนั้นจริงๆแล้วก็เข้าไปสุดท้ายคือ solution ในการแก้ความเหงาของเราเนี่ยมันคืออะไร
อืม
ตอนนี้ก็เข้าฤดูฝนแล้วนะครับก็อาจจะบรรยากาศอาจจะดูเหงาๆถ้าเหงาก็เปิดดูซีรีส์นะครับโคตรเหงาเรา2คนแล้วก็มาแก้เหงาคลายเหงาไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ยังไงฝากด้วยนะครับทุกวันจันทร์อังคาร 20:30 นทางช่อง GMM 25 แล้วก็ใครที่ไม่ได้ดูสดก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่วิวนะครับ
ค่ะฝากด้วยค่ะ
ฝากด้วยนะครับ